สำนักพุทธชี้พระเณรร่วมม็อบไม่มีสังกัดอยู่ โดนขับไล่ออกจากวัด เจอจับสึกได้เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสิปป์บวรแก้วงาม ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือพศ.ในฐานะโฆษกพศ.แถลงว่า ได้รายงานจากมส.ถึงความคืบหน้าการดำเนินการกับพระและเณร เข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง โดยกรณีของพระที่มีการเรียรายเงิน เพื่อขอลี้ภัยไปต่างประเทศนั้น ทราบมาว่าเป็นพระในจังหวัดชลบุรี เคยขึ้นเวทีปราศัย ขณะนี้พระรูปดังกล่าวได้หนีออกจากวัดไป โดยเจ้าอาวาสจะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป นายสิปป์บวรได้กล่าวต่อว่า ส่วนกรณีที่เจ้าอาวาสวัดดอนชัยจังหวัดพะเยา ได้มีหนังสือถึงสามเณรสหรัฐสุขคำล่า ให้กลับมารายงานตัวที่วัดภายใน เจ็ด วัน เนื่องจากพบว่าสามเณรเข้าร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา แต่สามเณรสหรัฐไม่ยอมกลับมารายงานตัวที่วัด เจ้าอาวาสจึงมีคำสั่งขับสามเณรพ้นจากวัดแล้วขณะที่เจ้าอาวาสวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามจังหวัดศรีสะเกษ มีคำสั่งให้พระชิษณุพงษ์ชยณัฐธารีกลับวัด หลังพบเข้าร่วมชุมนุมกับม็อบราษฎร ซึ่งต่อมาพระชิษณุพงษ์ยอมกลับไปรายงานตัวที่วัด แต่ก็กลับไปขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดศรีสะเกษอีก อย่างไรก็ตามทางเจ้าคณะยังให้โอกาส แต่มีคำสั่งเด็ดขาด ห้ามร่วมชุมนุมทางการเมืองอีก หากฝ่าฝืนก็จะมีคำสั่งขับพ้นวัดทั้งนี้สำหรับพระและเณรที่โดนคำสั่งขับออกจากวัด และยังหาวัดสังกัดใหม่ไม่ได้ จะกลายเป็นพระเณรไร้สังกัด หากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หรือตำรวจพระเจอตัว สามารถนำตัวไปสึกได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม